ค่ะฤดูหนาวแบบนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวนะคะทาง Trinity Radio นะคะและชมรมคนรักต้นไม้มีโปรแกรมที่พาท่านผู้ฟังนะคะท่านผู้ชมเดินทางไปทัศนศึกษาตามต่างจังหวัดทั่วเมืองไทยนะคะมีเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะในเดือนพฤศจิกายนเดือนที่มีลมหนาวเริ่มพัดเข้ามานี่นะคะทาง Trinity Radio จะพาท่านผู้ชมค่ะเดินทางไปสู่จังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดสระแก้วนะคะซึ่งเราจะเดินทางกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งมะนาวมีรายละเอียดนะคะ มี ตัวอย่างโปรแกรมนะคะที่จะนำมาให้ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวมะนาวขอภาพเลยนะคะ ค่ะ ที่แรกที่เราจะไปนะคะเราจะไปที่ดาษดาแกลเลอรี่ค่ะ
เอ่อ ไปไป ดาษดาแกลเลอรี่นะครับ
ค่ะ
ก็ เป็นแหล่งที่อยู่ติดกับเขาใหญ่
ค่ะ
เขาใหญ่ก็ช่วงนี้ในในในฝนไม่ตกแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อากาศเย็นๆหนาวๆอย่างเงี้ยมันเหมาะสำหรับที่ออกป่า ไปเที่ยวสวนสวนไม้ดอกไม้ประดับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่สวยๆงามเนี่ยนะครับ ก็ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะไปชมเพราะช่วงนี้พอหน้าหนาวใบไม้มันจะร่วง
ค่ะ
แต่ถ้าออกไปตอนนี้จะเห็นว่าใบไม้ที่เราเคยเห็นสีเขียวๆเนี่ย น้ำมันหมดจากไอ้บริเวณของ บริเวณที่ต้นไม้มันอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้นไม้ก็จะเริ่มทิ้งใบ
ค่ะ
พอทิ้งใบไปนะครับต้นไม้ก็จะเริ่มออกดอกส่วนใหญ่ก็จะออกดอก เพราะว่าระยะที่หน้าฝนผ่านมาเนี่ยหกเดือนเนี่ยนะ หน้าฝนเนี่ยเป็นช่วงที่น้ำฝนจะไปละลายและธาตุอาหารให้กับต้นไม้ ต้นไม้ก็ทานก็ดื่มแล้วก็ดูดเอาธาตุอาหารเข้าไปเลี้ยงลำต้นเต็มที่แหละ
ค่ะ
ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นไม้กำลัง ทิ้งใบการทิ้งใบของต้นไม้ก็คือว่าไม่เอาอาหารไปสะสมที่ใบ
ค่ะ
แต่ว่าจะเปลี่ยนไปอยู่ที่ตาดอก พออยู่ที่ตาดอกปั๊บช่วงนี้ต้นไม้หลายชนิดไม้ป่าก็จะเริ่มออกดอก
ค่ะ
ต้นไม้ที่เราเห็นทั่วๆไปในช่วงนี้จะออกดอกปุ๊บก็ช่วงแรกก็จะเป็นพวก ต้นงิ้ว
ค่ะ
ต้นงิ้วที่ดอกสีแดงพวกนี้นะจะเริ่มจะเริ่มเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับฉะนั้นตอนนี้ที่เราไปไปจีนบุรีช่วงนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นใบไม้แห้ง สีแดงจากสีสีเขียวเนี่ยจะกลายเป็นสีเหลืองจากสีเหลืองก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล ร่วงเนี่ยถ้าดูไกลๆแล้วสวยเพราะภาพของป่าที่มีสีเขียวมันจะไปสีน้ำตาล
ค่ะ
พออีกสักเดือนหนึ่งปุ๊บเนี่ย พอใบมันร่วงเสร็จ ดอกก็จะเริ่มปริออกมา ต้นไม้ต้นแรกๆโดยมากก็จะเป็นต้นงิ้วที่สวยงามมากอ่ะแล้วไปกันคราวนี้
ค่ะ ค่ะก็เราจะไปที่ดาษดาแกลเลอรี่นะคะตามโปรแกรมของเรานี่ดาษดาแกลเลอรี่ค่ะอยู่ที่เขาใหญ่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะโดยที่เราเดินทางไปตามเส้นทางสายนครนายกก็จะไปถึงดาษดาแกลเลอรี่นะคะที่นี่นะคะปกติแล้วเขาก็จะมีเทศกาลที่จัด
ครับ
พันไม้ดอกไม้ต่างๆเนี่ย ปีละสามช่วงนะคะในช่วงที่เราไปนี้นะคะก็ เราจะได้ชมดอกไม้ที่เป็นดอกไม้เศรษฐกิจนะคะเช่นดอกกล้วยไม้ฟลานอปซิดดอกไฮเดรนเยียดอกหน้าวัวดอกทานตะวันและดอกคริสต์มาสนะคะมันมีตัวอย่างที่ดาษดามาให้ได้ชมกันนะคะเขาก็จะจัดพันไม้เป็นซุ้มดอกไม้ต่างๆนะคะสีสันสวยงาม
เอ่อถ้าเป็นพวกเอ่อ กล้วยไม้ฟาแลนอปซิสเนี่ยนะก็ส่วนใหญ่ก็จะมาสวยงามในช่วงหน้าหนาวนี่แหละนะครับไฮเดรนเยียเป็นไม้ต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ฟาแลนอปซิสก็เป็นไม้ไทยแล้วก็มีทั้งลูกผสม นะครับแล้วก็ทั้งคริสต์มาสเนี่ยก็หมายความว่า ในเดือน วันนี้ยี่สิบห้าเดือนธันวานะ
ค่ะ
จะเข้าเดือนคริสต์มาส เป็นวันคริสต์มาสฉะนั้น ต้นคริสต์มาสก็จะเริ่ม จะเริ่มออกเรียกว่า สีแดงขึ้นแหละสีแดงใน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 ปลายปลายเดือนพฤศจิกายนถ้าเราไปในช่วงนี้เราอาจจะได้ดูคริสต์มาสซึ่งคริสต์มาสเนี่ยมันก็มีหลายสีนะเดี๋ยวนี้ก็จะมีสีแดง
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีสีชมพู สีเหลืองเริ่มมีแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีสีขาวแต่นั้นสี่สีเนี่ยที่ที่เริ่มมีแต่ไม่สีแดงเนี่ยส่วนใหญ่จะมีสีแดงต้นไม้ต้นไม้คริสต์มาสนี่ก็เป็นไม้
ค่ะ
ขนาดเล็กขนาดเล็กนะครับแต่ใส่กระถางแล้วปลูกลงดินก็ได้ครับ
ค่ะ หลังจากที่เราไปชื่นชมกับความสวยงามของพันไม้ที่ดาษดาแกลเลอรี่แล้วนะคะจะพาท่านไปพิพิธภัณฑ์อยู่สุขสุวรรณค่ะที่นี่นะคะก็จะรวบรวมตะเกียงโบราณนะคะไว้จำนวนมากเลยค่ะทั้งตะเกียงเจ้าพายุนะคะแล้วก็ตะเกียงไขลานนะคะ
ครับตรงนี้ก็อยู่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ดีดีมากนะที่เขารวบรวมเอาตะเกียงไว้
ค่ะ
ทำให้เราได้ศึกษาว่าเอ๊ะตะเกียงโบราณโบราณนั้นมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ยังจำได้มาประมาณทั้งห้าหกสิบปีนะฮะก่อนที่เรายังไม่
ค่ะ อาจารย์ยังทันใช่ไหมคะ
ไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีตะเกียงตะเกียงรั้ว
ค่ะ
ตะเกียงรั้วก็คือตะเกียงโคมที่ห้อยนะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็มีตะเกียงอีด้า ตะเกียงเจ้าพายุเขาเรียกตะเกียงเจ้าพายุไอ้เจ้าพายุเนี่ยเพราะอะไรไหมเวลานั้นก็ มีไส้ แล้วก็จะสูบ แล้วก็ตะเกียงพวกนี้ใช้น้ำมันแก๊ส
ค่ะ
แล้วก็จะสูบลมเข้าไป พอสูบลมเข้าไปนะฮะ ไอ้พวกเนี้ย มันก็จะ เสียงดัง
ค่ะ
เสียงดังฟูฟูนะแต่แล้วเสียงดังฟูฟูเนี่ยหมายความว่านั่นคือเสียงหนึ่งเหมือนพายุอ่ะ
ค่ะ
จะเรียกว่าตะเกียงเจ้าพายุเจ้าพายุนะครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยแสงสว่างเหมือนกับไฟฟ้าเราเลยแหละนะ
ค่ะ ค่ะ
นะเราก็จะไปดูพวกนั้นด้วย
ค่ะพิพิธภัณฑ์นี้นะคะเป็นของคุณณรงค์อยู่สุขสุวรรณนะคะก็อาชีพเดิมนะคะเขารับซื้อขายของเก่าจำพวกเศษเหล็กและโลหะนะคะ ในช่วงแรกๆก็จะมีตะเกียงเจ้าพายุติดมากับพวกเศษโลหะจำนวนมากแล้วเขาก็ขายไปพร้อมกับเศษโลหะนะคะ ก็ขายไปในราคาเดียวกันแต่ต่อมาก็มีคนมาซื้อค่ะเพราะปรากฏว่าได้ราคาแต่ละดวงเนี่ยสูงถึงดวงละห้าสิบบาทนะคะเขาก็เลยเอ๊ะเห็นถึงคุณค่านะคะเพราะว่าชาวต่างชาติก็มาซื้อไปอย่างนี้นะคะเขาก็เลยฉุกคิดขึ้นมาว่าถ้าขายไปขายไปเนี่ยก็จะหมดไปไม่เหลือไว้ให้ลูกหลานคนไทยได้ชมกันนะคะเขาก็เลยได้รวบรวมตะเกียงเจ้าพายุเหล่านี้ไว้นะคะเขาก็สะสมตะเกียงแล้วก็สะสมนาฬิกาสะสมจักรยานข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะรวมถึงภรรยาของคุณณรงค์นะคะก็เป็นคนที่ชอบสะสมตู้เก่าตู้โบราณที่ทำจากไม้สักนะคะก็สะสมพวกตู้โบราณเก่าๆนะคะแล้วก็มาเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์นะคะโดยใช้ระยะเวลาการสะสมถึง สามสิบ ปีนะคะซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้ได้เปิดเมื่อได้ก่อตั้งเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ใช้เวลาในการก่อสร้าง สี่ ปีเศษ และเปิดให้เข้าชมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ก็ก็ถือว่าจะมีแห่งเดียวในประเทศไทยนะ
ค่ะ
เราก็ไปดูกันนะครับแม้แต่ฝรั่งฝรั่งก็ยังมาดูเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราเราเป็นคนไทยเนี่ย ฝรั่งก็ชอบของเก่า
ใช่ค่ะฝรั่งจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของของเก่านะคะ
นะครับ ของเก่านะของเราจะโดนมากของเก่าเลยอย่าทิ้งของเก่า
ค่ะ
เราไปดูที่นะฮะตะเกียงตะเกียงนะส่วนใหญ่เป็นตะเกียงอย่างอื่นก็มีด้วยนะเราก็จะว่าอยู่ที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี
ค่ะ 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 หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเดินทางสู่วัดพระต้นศรีมหาโพธิ์ค่ะ ที่ตำบลโคกปีบ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่นี่ก็จะมีต้นโพธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ซึ่งนำหน่อมาจากต้นพระศรีมหามหาโพธิ์ที่สถานที่ตรัสรู้จากพุทธคยาประเทศอินเดีย ซึ่งมีอายุกว่า สองพัน ปีนะคะ มาปลูกเป็นต้นแรกนะคะ ต้นโพธิ์ต้นนี้มีลำต้น ยี่สิบ เมตร เส้นรอบวง ยี่สิบ เมตร สูง สามสิบ เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบห้า เมตรค่ะ
ครับเราไปที่นี่ก็เป็นการ ยืนยันว่าพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ได้เข้ามาในประเทศไทยแล้วเมื่อ
ค่ะ
ศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง
ค่ะ
นะครับ ในในช่วงที่เราพบหลักฐาน ว่าในยุคทวาราวดีเนี่ยศาสนาพุทธเราได้ปรากฏขึ้นในประเทศไทย
ค่ะ
แล้วต้นศรีมหาโพธิ์ตรงนี้เนี่ยนะเราก็ สอบถามดูว่าเป็นต้นที่ต้นแม่ก็คืออยู่ที่พุทธคยา ต้นแรกต้นแรกนะฮะที่ปลูกต้นโพธิ์ที่พุทธคยาก็เกิดขึ้นพร้อมกับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ในอายุสามสิบห้า
ค่ะ
นะอายุสามสิบห้าอายุยี่สิบเก้าบวช เสร็จแล้วก็ท่านก็ไปตรัสรู้ที่ใต้ต้นโพ นะครับเมื่ออายุสามสิบห้า มีต้นโพอยู่แล้วก็สันนิษฐานว่าต้นโพนี้จะเกิดพร้อมกับพระพุทธเจ้า ก็มาถึงปัจจุบันนี้ถ้าพร้อมกับพระพุทธเจ้าก็หมายความว่า เป็น สองพันหกร้อย ปีไง
ค่ะ
หกร้อยประมาณสองพันหกร้อย ปีแต่ว่าก่อนที่จะเข้ามาประเทศไทยเนี่ยก็จะยุคในสมัยที่มีการเผยแพร่ทางพุทธศาสนาดังนั้นต้นโพตัวนี้ก็ อาจจะเรียกว่าเป็นต้นโพต้นแรก นะต้นศรีมาโพ อยู่ที่อำเภอศรีมโหสถ
ค่ะ
ศรีมโหสถนะครับหรือ เอ่อ เรียกว่าเมื่อก่อนเรียกอำเภอโคกปีบ
ค่ะ
นะครับ ขึ้นอยู่กับอำเภอศรีมหาโพธิ์ แล้วต่อมาก็ เปลี่ยน จากโคกปีบเป็น ศรีมโหสถ
ค่ะ
นะครับเราไปที่นั่นนะครับเรียกมาว่าเรามาเป็นอำเภอที่สอง มาจาก ปราจีนบุรีอำเภอแรกไปอำเภอเมืองตอนนี้เราก็มาที่อำเภอศรีมโหสถ แล้วก็มีเรื่องเก่าๆมีกำแพง มีพระพุทธบาทนะ
ค่ะ ที่นี่นะคะยังมีที่อำเภอศรีมโหสถยังมีโบราณสถานสระมรกตนะคะ ที่นี่ก็จะมีรอยพระพุทธบาทคู่ค่ะ ซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ นะคะ เป็นรอยสลักซึ่งสลักลงบนพื้นหินศิลาแลงธรรมชาติลักษณะเหมือนรอยเท้ามนุษย์ค่ะ กลางฝ่าพระบาทแต่ละข้างสลักเป็นรูปธรรมจักร ระหว่างพระบาทแกะเสาะเป็นร่องรูปกากบาทหรือสวัสดิกะ เครื่องหมายแห่งความโชคดีค่ะ มีหลุมอยู่ตรงกลางสันนิษฐานว่ามีไว้สำหรับปักเสาฉัตรค่ะ รอยพระพุทธบาทนี้ขุดพบเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ ปัจจุบันมีการสร้างหลังคาครอบเอาไว้อย่างถาวรค่ะ ก็ชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็ให้ความเคารพศรัทธากันมากเลยนะคะ บริเวณ นี้นะคะยังพบร่องรอยของกลุ่มศิลาแลงกระจายตัวอยู่เป็นกลุ่มๆ สันนิษฐานได้ว่าเป็นที่ที่เคยมีอาคารต่างๆสร้างอยู่ และจากการสังเกตและศึกษาตามรูปแบบผังของอาคารแล้ว พื้นที่บริเวณนี้จะมีลักษณะตรงกับอโรคยาสารอโรคยาศาลาในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะ ซึ่งรวมอายุแล้วก็อายุมากกว่า สองพัน ปีเลย อันนี้เป็นรูปที่ ร่างขึ้นมารอยพระพุทธบาทว่าให้เห็นได้ชัดเจนว่ารูปเป็นอย่างนี้นะคะ
ครับเป็นเป็นพระพุทธรอยพระพุทธบาทเนี่ยหมายความมีดอกไม้เป็นรูปต่างๆเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรียกว่าสิริมงคลไงเป็นรอยพุทธนะครับ
ค่ะ สวัสดิกะค่ะ ก็เป็นเครื่องหมายแห่งความเป็นสิริมงคลค่ะ
อ่าสวัสดิการนะ ครับครับ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ จะพาท่านผู้ฟังเดินทางไปชมลาลูค่ะ ดินแดนมหัศจรรย์ค่ะ ลาลูนะคะ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากน้ำฝนกัดเซาะตัวนะคะ ทำให้ชั้นดินเนี่ยยุบตัวหรือพังทลายลงนะคะก็สภาพดินที่แข็งนะคะก็จะทำให้เมื่อน้ำฝนกัดเซาะถูกลมกัดกร่อนก็จะเปลี่ยนเป็นรูปร่างต่างๆนะคะมองคล้ายเหมือนกำแพงเมืองเหมือนหน้าผาบ้างก็มีลักษณะเป็นแท่งๆคล้ายกับแหล่งธรรมชาติซึ่งคล้ายกับแพะเมืองผีที่จังหวัดแพร่นะคะแต่มีขนาดเล็กกว่าค่ะและอยู่และรู้อยู่บนพื้นที่กว่า สองพัน ไร่ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ที่ควรมาชมนะคะ
ครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
เป็นที่เกิดธรรมชาติไม่มีไม่มีผู้ใดไปก่อสร้างไม่มีผู้ใดไปเติมแต่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอาศัย ลมนะที่พัด ฝนที่ตก นะครับแสงแดดที่ส่องนะครับก็ทำให้ พื้นบริเวณตรงนี้ส่วนที่สึกสุก สึกกร่อน
ค่ะ
ก็กลายเป็นดินเป็นพื้นไปส่วนที่แข็งก็ยังอยู่อย่างนี้อยู่ต้องไปดูนะครับเพราะเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันจะค่อยๆสลายไป
ค่ะ ค่ะถึงเคยไปแล้วไปอีกครั้งก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ
สลายไป ไม่เหมือนมันไปตามกาลเวลานะครับกาลเวลานี่เป็นภาพที่ที่เรามีอยู่ในภาคตะวันออกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นตัวแทนภาคตะวันออกนะ
ค่ะคือเราเราจะพาท่านนั่งรถอีแต๊กชมกันนะคะซึ่งก็จะได้จินตนาการถึงความสวยงามของละลูว่ามีรูปร่างอะไรกันบ้างนะคะหลังจากนั้นจะพาท่านไปปราสาทสะดอกก๊อกธมค่ะซึ่งเป็นโบราณสถานที่ใหญ่และสำคัญของจังหวัดสระแก้วนะคะคำว่าสะดอกก๊อกธมหมายถึงเมืองที่ต้นกกขึ้นรกในหนองน้ำใหญ่นะคะและในปัจจุบันก็ยังพอมองเห็นหนองน้ำใหญ่ในอดีตอยู่ใกล้ๆปราสาทนั่นเองค่ะปราสาทสะดอกก๊อกธมประกอบด้วยองค์ปราสาทสามหลังค่ะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกมีคูน้ำล้อมรอบสี่ด้านมีกำแพงแก้วสองชั้นชั้นนอกทำด้วยศิลาแลงชั้นในทำด้วยหินทรายตัวปราสาทก่อด้วยหินทรายมีโคปุระหรือซุ้มประตูเหลืออยู่เพียงด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเท่านั้นภายในระเบียงคดมีบรรณาลัยก่อด้วยหินทรายสองหลังอยู่หน้าปราสาทหลังกลางซึ่งเป็นปรางประธานด้านนอกปราสาททางทิศตะวันออกมีสระน้ำขนาดใหญ่รูปสี่เหลี่ยมมีถนนปูด้วยหินจากตัวปราสาทไปจนถึงสระน้ำค่ะมีการค้นพบศิลาจารึกสองหลักค่ะจารึกด้วยอักษรขอมโบราณเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกถึงอายุการสร้างปราสาทสะดอกก๊อกธมแห่งนี้ตลอดจนบอกถึงวัตถุประสงค์ของการสร้างจารึกหลักที่สองว่าพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองได้ประดิษฐ์สังขรณ์ปราสาทแห่งนี้เมื่อปีพศหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้าและกษัตริย์แห่งอาณาจักรขอมเป็นผู้อุปถัมภ์คุ้มครองศาสนาโดยมีพราหมณ์ปุโรหิตเป็นผู้นำศาสนาให้คำปรึกษาแนะนำและเป็นสื่อกลางระหว่างเทพเจ้าและกษัตริย์รวมทั้งมีประวัติของสายสกุลพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีเทวราชาการปฏิบัติพระเทวราชและรูปเคารพการสร้างหมู่บ้านการบุญต่างๆในศาสนาปัจจุบันจารึกทั้งสองถูกเก็บรักษาไว้ที่หอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากรค่ะ
ครับก็นี่เราก็ภูมิใจนะเพราะว่าสระกกถมเนี่ยเป็นปราสาท
ค่ะ
ทรงขอมของขอมนะสมัยก่อนโน้นนะก็
ค่ะ
อยู่ในแผ่นดินปัจจุบันของประเทศไทยเนี่ยแต่ในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะครับเราก็ต้องหวงแหนเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เราก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายที่ไม่ได้เคยไปตรงนี้ได้ไปชมว่านี่คือ ปราสาทของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปดูว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรของโบราณสถานอย่างนี้เนี่ยความจริงเนี่ยมันเป็นของที่มีคุณค่า
ค่ะ
ไปตั้งอยู่ใกล้ๆกับหนองน้ำนะครับก็มันเป็นที่พูดกันตลอดเวลาว่าของเวลาจะสร้าง ปราสาทขึ้นมาเนี่ยอาศัยชอบสร้างอยู่บนยอดเขา
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยแต่ว่าข้อมูลที่ว่าเนี่ยนะบางทีก็อาจจะไม่ตรงนัก
ค่ะ
เพราะว่าบางบาง ปราสาทสร้างอยู่ใกล้หนองน้ำนะครับและบางปราสาทใกล้สร้างอยู่ในหนองน้ำเลยเราก็มีนะฮะอย่างที่
ค่ะ
ปราสาทบึงมาเลียบึงมีเลียที่ใน นครวัดเนี่ยนะครับเป็นปราสาทที่ใหญ่มากสร้างอยู่ในกลางทุ่งนะกลางทุ่งที่มีน้ำท่วม ก็ปราสาทตรงนี้เนื่องจากไปสร้างอยู่กลางทุ่งมีน้ำท่วมอยู่เนี่ยเวลาผ่านไปปราสาทตรงนี้นะครับก็ มีความหนักมากเขาก็จมลงไปลงในพื้นพื้นดินที่เป็นดินเลนตมเนี่ยแต่ในปราสาทก็ยังมีรูปร่างเหมือนปราสาทที่มันเอียงลงไปนะก็ดูสวยงามมากตอนนี้ก็เป็นปราสาทอีกแบบหนึ่งที่
ค่ะ
เป็นข้อ ลบความที่คิดว่าขอมเนี่ยโดยมากก็สร้างอยู่บนยอดเขาสรุปแล้วเขาสร้างทั้งบนยอดเขา กลางเขาและกลางหนองน้ำอย่างที่เราเห็นนี่แหละ
ค่ะ ค่ะเขาจะสร้างตามคติอ่าที่ว่าเขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลางของจักรวาลค่ะ
นะ อ่าครับครับ
ค่ะ และที่สุดท้ายที่เราจะไปนะคะ คือตลาดโรงเกลือค่ะ ก็เป็นตลาดการค้าที่อยู่ที่ชายแดนภาคตะวันออกนะคะ ระหว่างอ่าอารยประเทศและปอยเปตของประเทศกัมพูชานะคะ ที่ตลาดโรงเกลือนะคะมี ห้า ตลาดด้วยกันค่ะ คือตลาดโรงเกลือเก่า ตลาดเดชชัย ตลาดเทศบาลสอง หรือตลาดโรงเกลือใหม่ และตลาดเทศบาลสาม หรือตลาดโกลเด้นเกตและตลาดเบญจวรรณนะคะ มีร้านค้าจำนวนมากถึง สามพัน ร้านนะคะ ในแต่ละวันมีเงินหมุนเวียนถึงหลายสิบล้านบาทนะคะ กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าที่ตลาดโรงเกลือเป็นสินค้ามือสอง จำพวกเสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋าแว่นตา นาฬิกา เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือสินค้าแบรนด์เนมนะคะ ก็มีทั้งของแท้และของเทียมนะคะ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะตาดีหรือเปล่า ตาดีได้ ตาร้ายเสียค่ะ
ครับ ก็ก็เรียกว่าตลาดชายแดน
ค่ะ ค่ะ
ชายแดนด้านอรัญญประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็ท่านไปตลาดโรงเกลือนะครับแล้วก็ไป
ค่ะ
ที่อรัญประเทศเนี่ยเราก็จะมีด่าน ตรวจคนเข้าเมืองนะเราเข้าไปเขมรเขมรเข้ามาไทยแต่นั้นบริเวณตรงนี้จะเป็นด่านที่
ค่ะ
คนไทยและชาวต่างชาตินะครับเดินทางเข้าไปในเขมรเนี่ยเดินทางรถยนต์
ค่ะ
ท่านสามารถ จากตลาดโรงเกลือเดินไปสักพักหนึ่งก็ไปเข้าไปที่เขมรได้นะครับตอนนี้ สินค้าต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากไทยแต่จากเขมรเขาก็มีหลายอย่างเช่นพวกจิ้งหรีดนะ
ค่ะ ค่ะ
จิ้งหรีดเดี๋ยวถ้าจะ เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับหรือไม่ใช่เลี้ยงจิ้งหรีดหมายความว่าจิ้งหรีดเดี๋ยวนี้เขาขายไง
ค่ะ
เป็นอาหารเดี๋ยวนี้ ชายแดนเขาชอบกินแมลงนะครับมีจิ้งหรีดมีแมงดาต่างๆเนี่ยปรากฏว่าทางเขมรเขาเยอะ เขารู้จักการดัก ไม่จิ้งหรีดเราก็เห็นเอาถุงพลาสติกนะไปกั้นๆวางไว้เนี่ย มันไม่ก็ไม่ทราบว่าไอ้จิ้งหรีดมันมันตกใจหรือว่ามันจะมาเกาะที่พลาสติกเนี่ยแล้วก็เอามาขายเขาบอกว่าที่ตรงนี้นะนับเงินเนี่ย
ค่ะ
เฉพาะขายแมลงเนี่ยนับเป็น เป็นหลายล้านทีเดียวนะตอนนั้นมีแปลกๆมีรองเท้าเก่าๆ
ค่ะ ค่ะ
มีเสื้อผ้าเก่าๆมีของเอ่อเรียกว่าอาหารด้านด้านการเกษตร
มีทั้งอาหารสดอาหารแห้งนะคะ แล้วก็สินค้าของคนไทยอีกมากมาย
อ่าส่วนอาหารเนี่ยอ่า ปลากรอบไงจากเขมรก็มามาขายตรงนี้ราคาก็ไม่แพงเพราะหลังจากนี้ห่างจากที่
ค่ะ ค่ะ
ตลาดโรงเกลือเข้าไปเนี่ยไปถึง ไปถึง นครวัดนครปฐมหรือ เมือง เมืองเสียมเรียเสียมเสียมเรียเสียมเสียม
เสียมราฐ
เสียมราชเนี่ย
ค่ะ
เขาเขมรเขาเรียกเสียมเรียบเสียมราชเนี่ยก็ร้อยห้าสิบกิโล
ค่ะ
ร้อยห้าสิบกิโลแล้วก็ ผ่านเมืองศรีโสพลนะครับดังนั้นจะพูดถึงเขมรพระตะบองศรีโสพลโพธิสัตว์
ค่ะ
เมือง เสียมราชเนี่ยเสียมเรียบเนี่ยก็เคยเป็นของไทยมาก่อนนะครับตั้งแต่สมัย
ค่ะ ค่ะ
เราเพิ่งสูญเสียไปสมัยรัชกาลที่ห้าเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตอนนี้เราอยากจะพาท่านไปทางภาคตะวันออกเพราะว่า เป็นชายแดน ที่ที่เราอยากไปหาความรู้ไปศึกษานะครับแล้วก็ ไปพักผ่อนอากาศเย็นสบายๆ
ค่ะ
หลบไปด้านตะวันออกกันบ้างเพราะด้านตะวันออกนี้ส่วนใหญ่เราก็
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ไปกันทางนี้นะครับ
ค่ะ
ว่าโดยมากก็จะไปจันทบุรีไประยองไปเที่ยวทะเลไปทานผลไม้แต่ว่าตอนนี้ลองหลบขึ้นมานะฮะ เหนือเหนือระยองจันทบุรีแต่ว่า ยังอยู่ในจังหวัดทางภาคตะวันออกอยู่นะครับจังหวัดออกจากนั้นปราจีนบุรีก็ติดอยู่กับเขาใหญ่ความจริงเทือกเขาใหญ่เนี่ยก็ยาวจาก
ค่ะ
นครนายกปราจีนนะครับเข้าไปเนี่ย ก็น่าสนใจนะครับลองไปดูชายแดนของเรานะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ พี่น้องเกษตรกรของเราแถวๆนั้น ก็ ที่มีก็ มีงานทำกันเยอะก็มีโรงงาน
ค่ะ
โรงงานน้ำตาลนะโรงงานน้ำตาลก็ไปสร้างกันอยู่ที่นั่นโรงงาน อุตสาหกรรมบางอย่างไปอยู่ที่นั่นก็มีนะมีเราก็อยากจะพาท่านดูประวัติศาสตร์ โบราณสถานที่ปราสาทสะดอกก๊อกธมนะที่ที่ที่เป็นเรื่องโบราณสถานมาดูที่
ค่ะ
มโหสถนะครับที่ที่ ของโบราณสถานที่มี รอยพระบาทนะครับแล้วไปธรรมชาติก็ไปดูต้นไม้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปดู ดิน ละลุนะที่มันเกิดขึ้นธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็ไปช้อปปิ้ง
ค่ะได้ครบทุกรูปแบบเลย
เรียกว่า ทุกรูปแบบนะ
ค่ะ
รวมทั้งไปทานอาหารพักกันที่สระแก้วเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟังนะคะที่ โทรเข้ามานะคะ เพื่อที่อยากจะร่วมเดินทางไปกับเรานะคะ โทรมาที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก สาม หก หก แปด ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่ง นะคะ สำหรับท่านที่เดินทางไปกับเราค่ะ จะได้รับกระเป๋าผ้าค่ะ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ สมุนสบู่สมุนไพรยายปล่าง และก็แชมพูสมุนไพร จี แอนด์ พี นะคะ ซึ่งเป็นของสมนาคุณพิเศษนะคะ โทรมาที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก สาม หก หก แปด ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวในช่วงหน้ามาติดตามรายการในช่วงต่อไปค่ะ